นอนสู้ผี อี พี ที่สองมากันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดให้มันคลิปสั้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็อันนี้คือยาวมากแล้วนะ หนึ่งนาที ไม่ใช่สองนาทีด้วยซ้ำไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้เจ้านี่นะคะ เป็นผีตัวเดิมก็คือผีลูกกระพวนอำหลอนนั้น เราแบบอืมฮึ อือฮึ คือเราก็แบบไม่ได้กลัวนะคะ คนอื่นใครโดนตี ใครโดนตี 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 อืม อยู่นี่ โอ้โห คือแบบ อืม เราอัพไหม อัพ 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 นะ อัพ อัพ อัพไหม ยังดีกว่านะคะ คือตอนนี้คือมาตีคนนี้ คนนี้คือของ powerful หมอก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  เราจะอัพประตูได้แหละ <coughs> ขอโทษนะคะที่ไอ แล้วก็แบบ อืม ต่อไปนะคะ เราขออัดคลิป เราขอหยุดคลิปนะ รอสักครู่หนึ่งก็แบบ เออ เราหยุดไปแล้วนะคะ คือผีตอนนี้ก็ เลเวลหกแล้ว ใช่ ก็แบบว่านะ ก็แบบผีก็ไปนู่น ชนะแล้วชนะแล้วนะคะ โถเราชนะให้น้องๆเห็นไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห น่าอายจังเลย <coughs> น่าอายเป็นสีเขียว ต่อไปจะซื้อตัว เอ ที เอ็ม ดีไหม จะซื้ออะไรดี ไม่ซื้อแล้วกัน เออซื้อตัว เอ ที เอ็ม แม่ เราจะมาดูกันนะคะว่าผีจะตายไหม เออ อัพไอ้นี่เลย ซื้อมา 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 แล้วก็อัพ ซื้อมา ซื้อมา แล้วก็อัพนะคะ ก็จะทำให้ผีตายให้ได้ อืม สร้างสี่ป้อมห้าป้อมในตอนนี้ <laughs> คือเราก็อยู่คลิปเหมือนเดิมดีกว่ามั้ง ไม่ดีอ่ะ ให้น้องดูไปเลยนะคะ ว่าพี่ทำยังไง นี่ก็คือสิ่งที่แบบกำลังทำ ซื้อ แร่ <coughs> แล้วก็แบบอัพเตียง ผีเหมือนจะมาอีกแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ เครื่องแหลก อุ้ย ชนะแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่เรา แต่เหมือนเราจะชนะไปด้วยเนาะ ก็จะต้องบายบายทุกคนนะคะ แล้วคือทุกคนชอบเพลง ชอบเกมอะไรก็มาบอกกันได้นะ